สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนเนาะนะครับพบกันมื้อนี้ก็เป็นช่วงบ่ายของวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ แป๊บเดียวนะครับก็เข้าสู่ปลายเดือนแล้วนะครับเดือนมิถุนายนก็กำลังเข้ามาเนาะนะครับ ฝนฟ้านะครับพี่น้องบ้านเฮาหลายพื้นที่ในอีสานตอนบนนี่นะครับ ก็ได้รับฝนได้รับน้ำกันแทบจะทั่วถึงกันเลยทีเดียวนะครับ สองสามมื้อมานี้หลายพื้นที่หลายหม่องก็มีน้ำท่วมเกิดขึ้นนะครับพี่น้องบ้านเขาไว้น้ำท่วมนะครับตอนนี้ก็ถือว่านะครับกลายเป็นความเดือดร้อนน้อยๆขึ้นมาแล้วนะครับพี่น้องบ้านเฮานะครับ จะได้ก็ตามนะครับสำหรับคนที่สิหว่านข้าวเนาะนะครับสภาพอากาศที่สิเป็นไปในช่วงอ่า ต่อจากมื้อนี้ไปถือว่าฝนน้อยลงอย่างชัดเจนนะครับสำหรับพื้นที่ส่วนใหญ่ของอีสานตอนบนนะครับ ก็สิไปหลายอยู่ทางจังหวัดนครพนมบึงกาฬไปทางพุ่นนะครับ ฝนสิไปหลายทางพุ่นนะครับแต่ส่วนใหญ่ของอีสานตอนบนฝนจะลดลงนะครับ จากจากข้อมูลของทาง กรมอุตุนิยมวิทยาที่ได้วิเคราะห์แผนที่ ความกดอากาศผิวพื้นเนาะนะครับ ช่วงนี้นะครับตัวการหลักที่ให้เกิดฝนก็มีตัวการเดียวก็คือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังปานกลางนะครับ ก็ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยอ่าวไทยนะครับเฮ็ดให้ยังคงมีฝนตกนะครับ ฝนตกฝนฟ้าคะนองนะครับมี ฝนตกหนักได้บางพื้นที่นะครับบ่หลายนะครับบางจุดเท่านั้นนะครับ จากภาพดาวเทียมนะครับมื้อนี้นะครับก็จะเห็นว่านะครับ กลุ่มฝนส่วนใหญ่แล้วอยู่ทางทะเลนะครับส่วนภาคอีสานตอนบนของเรานี่ฝนบ่ค่อยหลายนะครับมีบ้างนะครับส่วนใหญ่จะอยู่ทางอีสานตอนล่างนะครับแล้วก็ตามชายขอบ จากดาวเทียมของเบื้องภาพเรดาร์นะครับเรดาร์สกลอ่าขออภัยครับเรดาร์ตรวจอากาศขอนแก่นนะครับตั้งอยู่สถานี ตรวจอากาศขอนแก่นนะครับ ทางสนามบินนี่แหละนะครับก็จะเห็นว่ากลุ่มฝนนะครับอยู่ทางอีสานตอนล่างเป็นส่วนหลายอีสานตอนบนเท่ากับมี ติดมาที่ตรวจพบฝนอยู่ก็คือทางจังหวัดชัยภูมิเนาะนะครับแต่ฝนก็เคลื่อนที่เข้ามาข้างในนะครับจังหวัดขอนแก่นก็อาจจะ ได้รับฝนนำนะครับจังไดก็ตามนะครับมื้อนี้นะครับ ฝนในอีสานตอนบนบ่ค่อยหลายนะครับลดน้อยลงไปกันพอสมควรนะครับ นะครับพื้นที่ฝนตกก็น้อยลงนะครับ นี่ก็เป็นเรดาร์ของสกลนครนะครับเรดาร์ทางสกลนครก็จะเห็นนะครับพื้นที่ที่ฝนหลายอยู่นะครับก็จะเป็นจังหวัดสกลนครเองนะครับบึงกาฬนะครับ แล้วก็นครพนมนะครับช่วงกลางคืนนะครับแถบนี้ฝนจะเพิ่มขึ้น ว่าจะเป็นหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมแถบนี้ฝนจะหลายขึ้นในช่วงกลางคืนเนาะนะครับ ตามการคาดการณ์แล้วนะครับมื้อนี้ไปหามื้ออื่นภาคตะวันออกเฉียงตะวันยังคงมีฝนฟ้าคะนองนะครับคาดว่าจะบ่เกินร้อยละหกสิบของพื้นที่นะครับ แล้วก็มีฝนตกหนักได้นะครับจังหวัดที่อาจจะเกิดฝนตกหนักก็เช่นจังหวัดบึงกาฬนี่นะครับ หนองคาย สกลนครนครพนมนี่นะครับจะไปอัดกันอยู่ทั้งนั้นนะครับส่วนจังหวัดอื่นก็เป็นฝนตกประปรายทั่วไป อุณหภูมิสูงสุดนะครับมื้อนี้ไปหามื้ออื่น สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า ยี่สิบหก เข้าไปครับ ยี่สิบหก ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสก็ถือว่าอากาศบ่ได้ร้อนอบอ้าวนะครับแต่ว่านะครับเป็นอากาศที่มีการเปลี่ยนแปลงความชื้นสูงมีฝนตกแดดออกนะครับ เฮ็ดให้เป็นขาบัดเป็นไข้เป็นไอได้ง่ายนะครับพี่น้องก็ดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีนะครับ ฝากข่าวเพิ่มเติมครับพี่น้องบ้านเฮานะครับตั้งแต่วันที่หนึ่ง มิถุนายนไปนะครับ ฝนในพื้นที่อีสานส่วนใหญ่จะน้อยลงนะครับฝนจะลดลง นะครับวันที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนี่นะครับ นะครับ ฝนจะน้อยลงนะครับส่วนจังหวัดที่ฝนยังคงหลายต่อเนื่องก็เช่นจังหวัด หนึ่งละคือนครพนมสองบึงกาฬสามพื้นที่บางส่วนของหนองคายเนาะนะครับแล้วก็ทั้งตำบลของสกลนครคาดว่าจะมีฝนหลายนะในพื้นที่เหล่านี้นะครับ ส่วนจังหวัดอื่นๆนะครับตอนในตอนล่างนี่ก็ถือว่าฝนลดลงอย่างชัดเจนพี่น้องสิว่านเขาสามเขาก็ช่วงนี้ละนะครับ ประมาณจากสิบมื้อเนี่ยฝนจะน้อยลงนะนะครับของเดือนมิถุนายนฝากข่าวแจ้งต่อกันไปนะครับสำหรับพยากรณ์อากาศมื้อนี้ก็คงจะมีเพียงแค่นี้ก่อนพบกันใหม่มื้ออื่นครับสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน